แทบช็อกอีกแล้วครับทุกคนป้าตอนนี้แดนเซอร์ แดนเซอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ๊ยไม่ใช่ ผิดวง เห็นไหมทุกคนมันก็ มันก็อัน ว้าวเวลาว้าวสลับไปสลับมามันก็จะหลงนิดนึง อันนี้คือแดนเซอร์สาวน้อยลำเพลินโซนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้กำลังมารวมตัวกันอยู่จ้า อันนี้พ่อสวัสดีครับ อันนี้ยังมาไม่ครบนะครับทุกคนกำลังเริ่มทยอยเข้ามาแต่ยังมาไม่ครบอีกสักครู่ก็จะมานะครับ บางคนก็กำลังอยู่บ้านอยู่บางคนกำลังเดินทางมา บางคนก็ มาถึงบ้านพักแล้วอะไรแบบนี้นี่อันนี้ก็ แค่มาเห็นหน้าเห็นตานิดนึงนะครับ เราจะไม่เข้าไปใกล้เขาเพราะว่าเราอายเขา
เป็นไร
<laughs> แม่
ไม่เป็นไร แทบซอก
จัดฟันมันพูดยากแม่
แหมขนาดนี้มันพูดไม่ชัดเลยเวไปดัดฟันมาอีกยิ่งพูดไม่ชัดอีกแทบซอก
แทบช็อก ฟังได้ก็ละ
<laughs>
แทบซอก
แทบช็อก เห็นไหมมันก็พูดแทบช็อกไม่ได้แบบเนี้ย
ครูก็ว่าลูก
ได้พูดไปสิ
แทบช็อก นี่นะครับ ได้จะรายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าตอนนี้ <laughs> แม่ต้องคือคำจังสันนะ
นี่เด้ออยากหัวผู้ว่านี่
ผู้ใดไปแต่งให้เราอ่ะใครไปแต่งให้นาง
อันนี้ยังไม่ถึงคิวของแอดนะอันนี้ถึงคิวของเขาก่อนแล้วก็มาถ่ายก่อน
ว่าอะไรนะผู้เอ๋ว
เต้ไปแต่งให้พายุอยู่ใช่ไหมเต้
<laughs>
อยากหัวผู้ว่านี่แม่ว่าอะไรนะเจ๊
ตี
นี่นะครับคน
ตีจะเต้นเหรอลูก
อ้าวยาย เอาอ๋อ มันมืด มันย้อนแสง เดี๋ยวเราไปถ่ายดูข้างหลังก็ได้นะทุกคน อยากจะพาพ่อแม่อายเอ้ยน้องประชาชนสาวโลกทุกคนมาดู แดนเซอร์สาวน้อยลำเพลินโชว์ เพราะว่าตอนนี้เขาเข้ามาบ้านพักแล้วครับ แม่สวัสดีครับ เขาเข้ามาบ้านพัก ตอนนี้เขากำลังทำอะไรเรามาดูกันเลยจ้า ตอนนี้เขากำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับ โอ้ ไม่ใช่คนนี้ ตอนนี้เขากำลัง <laughs> กำลังไหว้เวที ดูอะไร เอาใหม่ แหมแทบแทบช็อกมาแรงมากเลยครับทุกคนช่วงนี้ ขณะแดนเซอร์อันกำลังไหว้พระอยู่ยังพูดแทบช็อกงงมากเลย นี่นะครับ ทำไมใส่เสื้อสีชมพูนะ ทุกคนมารอลุ้นกันว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงแดนเซอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงจะใส่เสื้อผ้าสีอะไร เพราะว่าปีก่อนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงใส่สีชมพูแล้วสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็มาใส่สีชมพูอีก เรามารอลุ้นกันว่าปีนี้จะใส่สีอะไร ตอนนี้เขากำลังไหว้ครูก่อนขึ้นเวทีเด้อจ้า เพราะว่าเวทีนี้ยัง ยังไม่ได้ไหว้ ยังไม่ได้เคยขึ้นไปซ้อมสักครั้ง อันนี้คือครั้งแรกของสาวน้อยลำเพลินโชว์ เป็นวงแรกที่ตั้งมาใหม่ของบริหารโดยบอสโจยมนินทร์และก็เฮียหน่อยนะครับ พ่อหน่อยเราก็บริหารดีดีแล้วก็พ่อโจปีหน้าเราก็วิ่งซ้ายวิ่งขวาแล้วก็วิ่งไปเบิ่งวงนั้นวิ่งไปเบิ่งวงนี้แบบนี้ แต่ละวงก็สิมีหัวหน้าหรือว่าแผนกของแต่ละคนนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ยังบ่ทันเข้ามาเบิดเด้อ แต่แดนเซอร์บ่ค่อยหลายปานใด บ่ บ่ค่อยหลายเท่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์จะเป็นวงรองจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคน กะคล้ายๆกัน เฉลี่ยใกล้ๆกันนั่นแหละนะครับ อืม ตอนนี้ก็บางคนก็กำลังมาเดี๋ยวนี้ บ่แม่นมามี บ่แม่นมีแต่แดนเซอร์มาเดะ บางคนพ่อแม่มาส่ง พ่อแม่มาฝากเนื้อฝากตัวไว้ว่า เออ ฝากลูกข้อยจั่งซั้นจั่งซี้ บางคนพ่อแม่บางคนเพิ่นมาเว้านำ มาเว้านำอันครูนะว่าฝากลูกแหน่เด้อว่า อ๋อ เพิ่นไหว้เวทีเห็นไหมทุกคน
อิมินา สักกาเรนะ
โอ้ย บ้านพักก็น้ำท่วม
อิมินา สักกาเรนะ
นี่บางคนก็กำลังเดินทางมา บางคนก็โอ๊ย บางคนก็ยังบ่ทันมา ครูนัดเข้าบ้านพักวันที่สี่ก็จริง วันที่สี่ก็จริง แต่บางคนก็มาวันที่ห้าที่หกแบบนี้ก็มี แบบสาวน้อยลำเพลินโชว์ ครู ครูจะนัดมาวันที่สี่ ซ้อมวันที่สี่ใช่ไหม ส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ครูนัดมาพู้นวันที่ยี่สิบห้า แดนเซอร์บางคนก็มาวันที่สามสิบก็มีแบบนี้นะทุกคน แบนก็เลยบ่รู้ว่ามีจำนวนหลายจำนวนน้อยบ่จั่งซี้นะ นี่บางคน พ่อแม่บางคนเพิ่นมีรถเพิ่นก็เอารถมาส่งลูกกับเจ้าแบบนี้นะ โอ้ยว่ะ พอมาส่งลูกแล้วก็กลับ กลับแต่พ่อแต่แม่เด้ บัดนี้ลูกบ่ได้กลับนำเด้ บัดนี้ลูกสิมารอสร้างสรรค์ผลงานไปกับวงพี้แหละ ลูกบ่ได้กลับบ้านนำเด้อนะ กลับแต่พ่อกลับแต่แม่นั่นแหละ นี่ โอ้ งามแท้วะ อุ้ย ทุกคนมีสากแบบนี้ด้วยเหรอ สากสาวน้อยลำเพลินโชว์กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง มันจะอยู่ใกล้ๆกัน โลโก้เขาก็สวยเนาะ โลโก้ก็สวยดี อันนี้โลโก้สาวน้อยเพชรบ้านแพง อันนี้โลโก้สาวน้อยลำเพลินโชว์ งาม งามไปคนละแบบ เห็นไหม อันนี้ก็บ้านพ่อโจเด้อค่ะ ป๊าด พ่อโจเรามีรถหลายคันแท้ อันนี้ก็ต้นมะม่วงบ่ฮู้สิไปถ่ายหยัง บ่อยากเข้าไปรบกวนเพิ่นตอนเพิ่นทำพิธีนะ แอดก็เลยบ่ได้ค่อยเข้าไปถ่าย ก็เลยมาเลาะถ่ายข้างนอกเอาเนาะ หวังว่าบ่ หวังว่าบ่ว่ากันเนาะ อ๋อ ของมา ของมา เดี๋ยวแอด เดี๋ยวแอดจะตามไปดูของดีกว่า ว่ามีของแอดไหม เพราะว่าแอดสั่ง สั่งสบู่มาใช้ นี่บ้านพัก บ้านพักเราก็มีอันนี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่อ้ายเอื้อยน้องทุกคนเด้อครับ ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามารับชม ปีหน้าเจอกันใหม่ แอดยังอยู่วงหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าแอดบ่ได้ไปวงสอง แอดบ่อยากไป เฮาแบบผูกพันกับวงแรกแล้ว เราบ่อยากไปปรับเปลี่ยนอะไรแบบนี้อะ ก็เลยจะอยู่นี้แหละ อ้ายมีของแอดเพชรบ้านแพงบ่ครับ ครับ
ใช่ชื่อว่าแอด
ครับ
ใช่แอดเล่าไหมครับ
อ๋อ
อันเดียวกันปะ
จักบาทนะครับ บาทเดียว อ๋อ จำได้แล้วมันเป็นถุง
งานอยู่เนาะ
แมนแมนแมน แมนแมน ค่อยบ่ได้รับว่าถ่ายคลิปอยู่ที่กดรับอ่ะ ข้อยก็เลยไปรอเจ้าอยู่นั่น นี่แหละครับทุกคน เขากำลังทำการทำการไหว้เวทีอยู่ แอดขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันเด้อครับ เดี๋ยวมีอย่างคืบหน้าแอดจะมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งติดตามไว้เลยครับ บ๊ายบาย